มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะจ๊ะ มีนัดเหมือนเดิมจ้ะ อาหารตอนเที่ยงของพี่ตู่จ้า วันนี้ก็ พี่ตู่ก็จะมาทานนะโอ้ย เดี๋ยว ทำน้ำพริก น้ำพริกปลาป่น แต่มันไม่ป่นแล้วพี่ตู่ใส่ ใส่น้ำไปหน่อยให้มันเปียกๆแมงดาจ้ะ นะจ๊ะ มาทานกับผักจ้า พี่ตู่กำลังลวกผักอยู่เดี๋ยวนะ สวัสดีวันอังคารจ้ะเพื่อนๆจ๋า อาหารตอนเที่ยงพี่ตู่จ้ะ วันนี้ก็มาทานน้ำพริก บ้างแล้วละ เพราะว่ายำยำยำมาสองวันแล้ว ใกล้จะถึงสงกรานต์อีกแล้วเนาะ เดี๋ยววัน วันอาทิตย์พี่ตู่จะไป สรงน้ำพระ วันที่สิบสามที่เนี้ยวัดที่เนี้ย เขามีจับอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ที่ไปไม่ได้มาอะไรแล้วเขาเอาของไทยมาขายเพื่อนๆปีนึงมีครั้งหนึ่งสงกรานต์ ไม่ไม่ครั้งแล้วลอยกระเอ่อลอยกระทงเขาก็ แบบมีของมาขายมากันทั่ว ทั่วประเทศเลย เยอรมนีแล้วก็เบลเยียม เขาจะเอาของแบบ ของไทยๆเลยอะ ผักสดๆถ้าเราอยากทานอะไรอะ เขามีให้เราหมดแต่ ต้องเตรียมเงินไว้เถอะนะ สามสี่ร้อยยูโรอะ เพราะของเขาแม่ของเขาเอามาขายแต่ไม่ถูกหรอก ของแพง แต่ดีว่าของเขามันของสด พี่ตู่ก็จะหนักก็คือ พวกผักสด ปลาทูเค็มอะไรอย่างเงี้ย ลูกชิ้น โอเคจ้ะ ตู่ก็ ต้มผัก เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะทานน้ำพริกแมงดา กับอะไร ผัก มีผักมั่ง ข้าวร้อนร้อน นี่ ต้มผักกระเจี๊ยบ ลวกผักกระเจี๊ยบ เห็นไหมอะไรขาวๆอะ หัว หัวมันเสา ต้ม ไม่รู้จะทำอะไรทาน หนังเหี่ยว หน่อไม้ หน่อไม้ตากแห้ง เอามาต้ม สองวันนะกว่ามันจะบานขึ้นมาเนี่ย แต่ก็ยังเหนียวอยู่ แต่ก็อร่อย กับน้ำพริกแมงดาจ้ะ น่าทานไหม ไหม ผักกระเจี๊ยบพี่ตู่ไม่ได้ตัดนะ สูตรของพี่ตู่ถ้าเราไปตัดผักกระเจี๊ยบเอามาลวกอะ ยางมันจะออก โอ้ยร้อน ถ้าเรา ต้มแบบเนี้ย มันมีมั่งยางแต่มันจะ ไม่ออกมาก นะจ๊ะ แล้วก็ ทอดเนื้อจ้ะ ทอดทั้งแผ่นเลยไม่ยังไม่ได้หั่นหรอก น่าทานไหม น้ำพริก แล้วก็ทอดเนื้อ โอ้ สุดยอดเลยจ้า นี่พี่ตู่ใส่เสื้อม่อม ของไทย ใกล้จะสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวจะ ไปรำสักหน่อย ขากระเป็กกระเป็กนี่แหละ คนไทยมาเยอะ นะจ๊ะ อาหารอร่อยอร่อย แมงดาจ้า หน่อไม้แห้ง ต้มจ้า ไม่ลวกแล้ว ต้มนานเลยอ่ะ เพราะว่า มัน มันเหนียว แค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ หัวมันเสา จิ้มกับน้ำพริกแมงดา สุดยอดเลยจ้ะ ยังไม่พอ เนื้อทอด เนื้อหมัก รสดีเนื้อจ้ะ สีสันน่ารับประทาน เหลือง หอมหอม ไม่มีข้าวเหนียว ทานกับข้าวเจ้าเลย ถ้าเราเผ็ดๆก็ เราก็ทาน เนื้อไปข้าวร้อนๆ โอ้ยอร่อย เป็นเอ็น เนื้อเอ็นจ้ะ นะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอฝาก อาหารกลางวันพี่ตู่ด้วยจ้ะ น้ำพริกแมงดาจ้ะ ผักลวก แซ่บๆ เนื้อทอด อร่อยอร่อยจ้ะ สองอย่างจ้ะ นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ ต้องขอฝากเพื่อนๆ ช่วย กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ อย่าวางก่อน อ๋อ พี่ตู่มีอะไรมาฝากอีก มะขาม ยังไม่ได้ชิมเลย ซื้อมะขามมาเมื่อวานนี้ มันเขาเรียกมะขามมันไม่เชิงหวานนะ มันอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่า มะขามขี้แมวเนาะ เนี่ย เพื่อนๆ น่าทานด้วยเหอะ เดี๋ยวพี่ตู่ชิมก่อนเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทานมานานแล้วเนี่ย พอดีเห็นเขามีมาขาย ไม่แกะ ฝักมันเป็นฝักเล็กๆอ่ะ มะขามขี้แมวแหละ แต่มันอมเปรี้ยวอมหวาน มันไม่หวานแบบน้ำตาลเลยอ่ะ ไม่เชิงมะขามหวานใช่ไหมเนี่ย ไหม อืม หวานเปรี้ยวๆหวานๆ ซื้อมากิโลนึง เดี๋ยวลองไปฝัก แป๊บนึง นี่นะ อืม ไม่หวานหรอก ขำขี้แมว มาชิม น้ำพริกหน่อยสิเนี่ย เนี่ยผักกระเจี๊ยบเนี่ยอร่อยอร่อยเนี่ย อืม อืม กินมาทั้งอันเลยหัวจุกก็ ทิ้ง ลองเนื้อหน่อยเนื้อทอด อือหือ สุดยอดเพื่อนๆจ๋าไปละ ทานข้าว แซ่บ โอ้ยทำเนื้ออร่อย ตูหมักเนื้ออร่อย โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูจ้ะ ว่าวันนี้พี่ตู่ทานอะไรเอ่ย น้ำพริกแมงดาจ้ะวันนี้ ผักต้ม ทอดเนื้อ นะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบาย